โรคมือเท้าปากเป็นโรคที่เกิดจากเชื้อเอนเทอโรไวรัสหลายชนิด แต่ชนิดที่รุนแรงและเสี่ยงต่อการเสียชีวิตมากที่สุดคือสายพันธุ์เอนเทอโรไวรัส 71 โดยมากจะพบในกลุ่มเด็กที่มีอายุ 0-5 ปี และจะแพร่ระบาดในสถานที่ที่มีเด็กรวมตัวกันมากๆ เช่น โรงเรียน ศูนย์เด็กเล็ก หรือห้างสรรพสินค้า อาการเริ่มแรกของโรคมือเท้าปาก เริ่มจากการมีไข้ อ่อนเพลีย และมีแผลในปาก ผื่นจะขึ้นที่มือที่เท้า ส่วนแผลในปากจะพบได้หลายตำแหน่งตั้งแต่บริเวณเพดาน กระพุ้งแก้ม หรือลิ้น หากมีอาการรุนแรงก็จะลามมาถึงบริเวณรอบริมฝีปาก ส่วนผื่นที่มือและเท้าจะพบเป็นตุ่มแดงๆ หรือตุ่มน้ำใส บริเวณฝ่ามือ ฝ่าเท้า ง่ามนิ้ว เป็นต้น สำหรับสถานการณ์ของโรคมือเท้าปากในพื้นที่ 7 จังหวัดภาคใต้ตอนล่าง ตั้งแต่ปี 2559 ถึง 2562 ในกลุ่มเด็กอายุ 0-5 ปี เราพบเด็กป่วยปีละ 2-3,000 ราย และในปี 2563 ตั้งแต่เดือนมกราคมถึงตุลาคม พบผู้ป่วยถึง 3,269 ราย ซึ่งสูงกว่าปีที่ผ่านมาถึง 1,000 กว่าราย ส่วนวิธีการป้องกันโรคมือเท้าปาก การป้องกันที่ดีที่สุด คือการดูแลสุขอนามัยให้ถูกต้อง ล้างมือด้วยน้ำและสบู่บ่อยๆ โดยเฉพาะก่อนและหลังรับประทานอาหาร หรือว่าหลังจากเข้าห้องน้ำ เพราะโรคนี้เกิดจากการไปสัมผัสสิ่งที่ปนเปื้อนกับน้ำลาย หรืออุจจาระ โดยการสัมผัสหรือรับประทานเข้าไปทำให้ติดเชื้อโดยไม่รู้ตัว ในส่วนของการดูแลรักษาจะเป็นการรักษาตามอาการที่เกิดขึ้น โดยส่วนใหญ่หากพบว่าไม่รุนแรง ก็จะให้ยาลดไข้แก้ปวด ยาทาที่ลดอาการปวดในรายที่มีแผลที่ลิ้นหรือกระพุ้งแก้ม ฝากถึงผู้ปกครองนะคะ ให้เฝ้าระวังและสังเกตอาการ หากพบว่าเด็กไม่สบายหรือมีอาการดังกล่าว ควรหยุดไปโรงเรียนหรือไปในสถานที่ที่มีเด็กจำนวนมาก ให้รีบไปพบแพทย์ทันที พักรักษาจนกว่าจะหายเป็นปกติ และในกรณีที่โรงเรียนหรือสถานที่สาธารณะพบการติดเชื้อ ควรเร่งทำความสะอาดพื้นที่หรืออุปกรณ์ด้วยน้ำยาฆ่าเชื้อทันที รวมทั้งแยกของใช้ส่วนตัว และเด็กที่มีอาการไม่ให้คลุกคลีกับเด็กคนอื่นๆ เพื่อลดการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัส และสุดท้ายนี้สิ่งที่สำคัญอย่างยิ่งคือ การสอนให้เด็กรู้จักล้างมือเป็นประจำ หรือปลูกฝังให้เด็กมีสุขอนามัยที่ถูกต้อง จะช่วยป้องกันโรคมือเท้าปากได้มากขึ้นค่ะ ขอบคุณค่ะ